น้ำหอมถูกและแพงของ Deroma ทำไมจูนอยากรู้เรื่องนี้ล่ะคะ อ๋อ ค่ะ ถ้าของ Deroma นะคะ น้ำหอมถูกที่สุดและน้ำหอมแพงที่สุดที่เราขายอยู่ทุกวันนี้ พี่จูพูดถึงน้ำหอมถูกก่อน น้ำหอมถูกตัวที่ขายที่สุดที่ถัง สองร้อย ลิตร ตอนนี้ขายกันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้อู้ทำไมถูกจัง ถูกเพราะว่า เป็น single note ก็คือเป็น citrus note แล้วก็ลูกค้านำไปใช้ในสินค้าประเภทน้ำยาล้างจาน น้ำหอม character เนี่ยก็จะใช้เวลาใช้ก็จะได้กลิ่นสดชื่นสะอาด แต่ว่าน้องก็จะไม่ติดภาชนะที่เราล้าง น้ำหอม character เงี้ย perfumer ก็ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก อาจจะใช้ raw mat แค่ไม่กี่รายการ แล้วก็ตัวทำละลาย แล้วก็เสร็จแล้วค่ะเป็นหนึ่ง product นะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงน้ำหอมที่ราคาสูงที่สุดที่ Deroma ขายอยู่ น้ำหอมตัวนั้นนะขายมา ยี่สิบ ปีได้ละ สั่งครั้งละ สอง กิโล มาจากเยอรมัน แล้วก็ราคาตกอยู่ประมาณ สามหมื่น บาท สั่ง สอง กิโลลูกค้าท่านนี้เป็นโรงงานผลิตยา แล้วยาตัวนี้เอาไว้แต้มใต้ขอบตา ใต้ขอบตาเนี่ยเป็นสินค้าที่ต้องบอบบางที่สุด น้ำหอมตัวนี้ราคาสูง สูงเพราะว่ามี raw mat นอกจากที่เป็น raw mat ที่เป็นธรรมชาติแล้ว raw mat พวกนั้นได้รับการตรวจสอบว่าไม่ก่อ การระคายเคืองใดๆต่อพื้นผิว น้ำหอมแต่ละตัวเวลา create ขึ้นมา perfumer ก็ต้องอยากรู้ว่าเอาไปใช้ตรงไหน เอาไปใช้กับอะไร เอาไปใช้กับซักผ้าหรือใช้กับ body ใช้กับ body นี่ใช้แล้วล้างออกหรือใช้แล้วติดตัวอย่างเช่นพวกโลชั่น เพราะฉะนั้นพวกนี้จะมี กฎระเบียบในการ create น้ำหอมขึ้นมาสำหรับแต่ละสินค้านั้น ถึงสำคัญที่ว่าเวลาจะหาหัวน้ำหอมสักตัวบอกพวกเราหน่อยว่าจะไปใส่สินค้าอะไร อันนี้จะเป็นประโยชน์มากเลย แล้วน้องๆก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพเหมาะกับสินค้าของน้องๆ วางขายได้อย่างหอมและปลอดภัยนะคะ ทีนี้นอกจากว่าคุณสมบัติข้างในเรื่อง raw material แล้วอะที่ทำให้เกิดต้นทุน ที่แตกต่างกัน พี่ก็อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือปริมาณการซื้อ ถ้าลูกค้าสามารถซื้อใน original drum ไม่ว่าจะเป็นขนาด ยี่สิบห้า หรือ สองร้อย หรือไปถึง สองร้อย คูณ ห้า ถังเนี่ยเป็นหลักตันนะราคาแต่ละช่วงก็จะแตกต่างกัน เพราะมันมีการถ่ายบรรจุภัณฑ์ ถ่ายบรรจุภัณฑ์ก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งของถังอีกหนึ่งถัง ฉลงฉลากการออกเอกสารอินวอยซ์ another set แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ถังที่เหลือของเราอ่ะมันมีความเสี่ยง ในแง่ที่ว่าเอ๊ะเราจะขายให้ใคร ขายเมื่อไหร่ หรือกระทั่งว่า น้ำหอมเมื่อเปิดถังแล้วอ่ะมีอากาศอยู่ข้างในด้วย มันก็จะมีเรื่อง oxidation ที่เกิดจากอากาศที่อยู่จากข้างในถังที่เหลือ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นหลังจากการถ่ายถังแล้วอ่ะหรือว่าต้นทุนต่างๆ มันก็จะอยู่กับผู้ประกอบการ สนใจอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ปรึกษาทีมพวกเราได้ Deroma นะคะ เราพร้อมยินดีให้บริการเสมอ ขอบคุณน้องๆค่ะ